เจ็ดแม่วางก็แล้วแหละ
เมนูครับ
เมนูเหรอครับ <laughs> เมนูถัง
เมนูเป็นรูปถัง
อ้าวมีรูปอะไรบ้างข้างหลังมีไหมครับ
ข้างหลังเป็นเมนูของโรตีหม้อนะครับ
อ๋อ เอ้า กำลังตำอะไรครับเนี่ย
ตำครกแตก
ตำครกแตกแล้วแตกแล้วยังครับเนี่ย ยังไม่แตก
ใกล้ละ
<laughs> ใกล้แตกแล้ว เออ ตำแค่นั้นมันจะแตกครับ ตำแรงๆ หน่อย โอ้ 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 <laughs> ทำไมตั้งชื่อว่าตำครกแตก
อ๋อ ขายดี ขายดีแล้วตำละครกมันแตก
อ๋อ ครกมันแตก ก็เลยเป็นที่มาของชื่อตำครกแตก อ๋อ ครับ
เมนูข้าวผัดหมูหน้าหมีครับ
ข้าวผัดหมูหน้าหมี
ใช่ครับ
โอเค ไหนดูสิครับ
อาจารย์
เจ้า ที่ลูกค้าที่ปากแดง
นะ เออ โอเค ปากแดงนะ
ต้องรอผู้ปอเพิ่ม
นี่ อ่ะ เอาจิ้มน้ำเพิ่มเนอะ
ส้มตำครกแตก
ออกสื่อ ออกสื่อ
คำว่าตูบนาคาเฟ่นะครับ ก็เดิมเราใช้คำว่าตูบนาคาเฟ่นะครับ แต่ว่าพอดีว่าไปซ้ำกับของทางที่อื่นนะครับ ทางร้านเราเลยเปลี่ยนชื่อเป็นกูบนาคาเฟ่ ซึ่งคำว่ากูบนะครับ ก็คือหมายถึงกระท่อมเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นแบบทรงสูงนะครับ แต่พอเปลี่ยนชื่อมาปุ๊บเนี่ย ทางเราก็คือลูกค้าให้การตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าดีเยี่ยม
นะครับ พอเปลี่ยนชื่อเป็นกูบนาปุ๊บเนี่ย ดีกว่าตูบนาเลยใช่ไหมครับ คือแบบเป็นมงคลต่อร้าน
ดีกว่าครับ ใช่ครับ
ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ คำว่ากูบก็คือจะเป็นกระท่อมทรงสูงครับ
อ่าฮะอ๋อหมายความว่าเหมือนกับเราทำให้สูงขึ้น
ใช่ครับ
มีลูกค้าเข้ามาเยอะขึ้นอ๋อประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ครับ ครับผมลูกค้าก็แบบมาค่อนข้างแน่นนะครับโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่คือแบบซุ้มไม่พอนะครับรองรับไม่พอก็คือทางเราก็มีการขยับขยายเพิ่มเติมครับ
ครับ
ก็ในส่วนของแม่ค้านะครับไม่ว่าจะเป็นตำยำข้าวผัดหรือกะเพรานะครับ จะเป็นในส่วนของทางแม่บ้านในชุมชนนะครับ ซึ่งเราต้องการให้ชาวบ้านในชุมชนมีรายได้กับเรานะครับ ก็คือให้เขามาขายเองนะครับ ขายในพื้นที่ของเราครับ